ท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าช่องน้องจาจาพารวยค่ะ
สามกับมาครับพี่น้อง นะครับอ่ะ
เดี๋ยวนี้มีประชาชนมา
คุณวิจารณ์
มากมายค่ะที่หลังบ้านน้องจาจาพารวยแล้วก็ที่สวนของพี่ยุทธน้องเจี๊ยบ
สองเก้าหนึ่งคุณจิตสองเก้าสาม คุณวราพรสองเก้าศูนย์ อ่ะ
กำลังลุ้นตัวเลขกับแอดอยู่ค่ะ
สองเก้าเจ็ดครับสองเก้าศูนย์สองเก้าห้าสองเก้าสามสองเก้าหนึ่งตอนนี้
พี่มาริวันเพิ่นมาซอยลุ้นตัวเลขน้ำเด้อค่ะเด้อพี่อ้วนกับมา
นะครับ คุณรัชนีสองเก้าศูนย์นะครับเนาะนะครับอ่ะผู้ใดดีผู้ใดได้ครับพี่น้องชีวิตคนละแบบสองเก้าแปดอ่ะเลขเดียวกันครับแอดบัตรที่นี่
พี่เอ่อ
แม่นบ่
นะครับคุณแอนสองเก้าศูนย์คุณจิรยาคุณนิ่มโคตรปัจจิมสองเก้าเจ็ดครับ
พี่ข้างบ้านเพิ่นกับมาค่ะพี่วัด
คุณน้องเพชรตี้วิเชียนสองเก้าสามครับคุณวะ
ส่องไทยรัฐกับมา
ระลีคุณวันลีสองเก้าแปดคุณนิตยาสองเก้าเจ็ดอ่ะสองเก้าเจ็ดมาหลายสองเก้าแปดกับหลายสองเก้าสามกับหลายครับตอนนี้ นะครับคุณรับตู้รับจ้างสองเก้าแปดนะครับอ่ะมาแล้วครับหัวมนมนครับพี่น้อง
สองเก้าศูนย์
นะครับอ่ะคุณ สองเก้าศูนย์กับน้องจ๋าจ๋าว่าสองเก้าศูนย์ครับชีวิตต้องสู้
น้องจาจารุ่นสองเก้าศูนย์ค่ะ
นะครับคุณเทวีสองเก้าเก้านะครับเนาะนะครับ
แต่ว่าเก้าหนึ่งก็ได้
มาลุ้นไปด้วยกันครับคุณยาย่าสองเก้าแปดครับ
บ่แปด
ผมว่าสองเก้าแปด
แปด
นะครับคุณยักษ์สองเก้าหกอาเจ้าของบ้านมาสองเก้าแปดคุณนายสองเก้าสี่
ถ้าเป็นสองเก้าแปดมันก็มีสองแปดก็จับคู่กัน
คุณนักการสองเก้าเก้าคุณสมหมายคุณสราวุธสองเก้าเก้า
พี่ยุทธบอกสองเก้าศูนย์เอ้ยสองเก้าแปดน้องจาจาบอกสองเก้าศูนย์นะคะเด้อพี่ยุทธบอกว่าสองเก้าแปดว่าสัน
นะครับคุณ จีน้อยนะครับคุณวรรณภาสองเก้าแปดคุณสารารัตน์สองเก้าศูนย์คุณชิรวดาเก้าสองสามมาครับคุณปราวดีคุณสุนีสองเก้าห้านะครับคุณน้องฟ้าใสสองเก้าหนึ่งครับนะครับอ่ะ
นี่พี่ยุทธเจ้าของบ้านเพิ่นเด้อค่ะเด้อ
คุณทิติมาสองเก้าแปดมารุ่นไปน้ำกันครับ
มารุ่นเลยค่ะรุ่นเลย
คุณวงเดือนคุณวิภวีคุณวรรณภาสองเก้าแปดโอ้ยนอ
ทีมงานเพิ่นค่ะ
คุณยักษ์นครดุงอันทุกโตวนะ
ช่องไทยรัฐค่ะ
คุณอนาคตคุณวันเพ็ญคุณมะลิสา คุณอ้ายฮักเขา
รจนา
คุณพรชัยสองเก้าหนึ่ง
พี่อ้วนน้องเจี๊ยบพี่ยุทธกำลังลุ้นตัวเลขกันอยู่ค่ะ
คุณอุทัยสองเก้าศูนย์
ผมว่าแปดนะเอา
แปดนี่นี่เก้าแปดแปดเก้าไป
เออถ้าสองเก้าแปดเป็นเรื่องเลยวะเราก็
แปดมาบ่แอด
ก็เราได้แล้วลอตเตอรี่
คุณลำไยคุณเสนาคุณ
ลอตเตอรี่ซื้อไปแล้ว
นุสลา
เพราะว่าสอง
คุณนุจิราโรจแจ้งสองเก้าแปดครับ
ไปเหมาลอตเตอรี่เลยพวกเราไปไปเหมาลอตเตอรี่กัน
คุณมลิสาสวาวงสองเก้าหก
ผมมาเห็นนะผมตีหนึ่งเก้าแปด
คุณอินตองสองเก้าศูนย์
ไปเหมาลอตเตอรี่กันน้องจา
ต้นกล้วยผมว่า
คุณวันนิสาสองเก้าเก้า
จาแนะนำให้ไปเหมาลอตเตอรี่
กล้วยกล้วยเก้า
เกสรเก้าสองศูนย์คุณยักษ์สองเก้าหกสองเก้าเก้านะครับคุณพลาพรสองเก้าศูนย์คุณวิพิภาสองเก้าสองคุณสรารัตน์มักเสียงผู้ภาคได้เอาคนเดียวกันครับคุณอุดม
ตีแปด
<laughs>
คุณบุญหลาสองเก้าหนึ่ง
รุ่น รุ่น
นะครับ
ผมว่าหนึ่งเก้าแปดนะผมจำได้ครับ
มาแล้วครับ
พี่พี่ยุทธบอก
เพราะว่า เออผมตี
สองเก้าแปด
คุณเกสรสองเก้าศูนย์
เออ
พี่ยุทธลุ้นไปสองเก้าแปด
คุณนายอานนท์สองเก้าสี่คุณบุญเลิศคุณยักษ์
รจนาก็ลุ้นอยู่
สองเก้าหกโอ้ยยุงกัด
สองสองสอง
หัวกลมมาแล้วครับมาแล้วครับ
สองเก้าศูนย์ของน้องจาจาพารวย
สองเก้าสอง ผมสองเก้าสองครับนี่มาแล้ว
ฮะ อู
มาลิสาอาสองเก้าสอง
้ สองเก้าสองค่ะ
นะครับ คุณเจ๋จ๋าสองเก้าสองคุณเยี่ยมสวัสดีครับ คุณ ยังไงคุณส้มส้มสองเก้าศูนย์อ่ะ
เออแล้วแม่เออ
คุณพีเอสสองเก้าแปดคุณทรจันเดิมสองเก้าแปดคุณปากดีสองเก้าแปด
เออตอน
นะครับ คุณศิริลักษณ์สองเก้าแปดคุณมุกดาสองเก้าแปดนะครับอ่ะ สองครับ
สองเก้าสอง
คุณเจ้าคุณนะครับนะครับเปลี่ยนเนี้ยบจบครับพี่น้อง
ได้ยินข่าวว่าเลขสองเก้าสองค่ะเลขทูบสั่น
เปิดร้านวันแรก ทูบได้สองสองกัน
คุณมนพิทักษ์สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับสองเก้าสองคุณจันเพนสองเก้าศูนย์คุณน้องฝาใสสองเก้าสองคุณบุญจาพรสองเก้าสอง
เปิดร้านนี่ขายมอเตอร์ไซค์วันแรกอ่ะ
นะครับมาแล้วครับ มาแล้วครับไก่แล้วครับไก่ความจริงเข้าไปแล้วนะครับตอนนี้
สองกับสามเอา
นะครับคุณชาเขียวคุณเจี๊ยบนะครับสองเก้าสองสิริยุพานะครับคุณสิริพรสองเก้าสามนะครับคุณนิดแก้วกาหลงนะครับคุณถุยมะลิไทยคุณมาริสาสว่างสุขนะครับสองเก้าสามคุณบุญญาพรสองเก้าเก้านะครับยังบ่แล้วสองเก้าเก้านะครับเนาะนะครับแอดพอจะทราบเบอร์ติดต่อไหมครับโอ้ยคนละยังนะครับ
ไทยมุ่งมากมายเลยค่ะ <laughs>
คุณวิภาวานีสองเก้าสองนะครับ คุณยักษ์นครดุลสองเก้าสองซัดแล้วคุณวรรณภาสองเก้าสองนะครับ
เราจะน่ากำลังรุ่นกับซอยแอด
คุณบุญแปลงคุณ
อุ้ยค่ะ มาให้กำลังใจแอดอุ้ยมือนี่
จ้าสองจ้าแจ๋ว
นะครับคุณจันทาสองเก้าสองนะครับ
เฮ้ย
แจ๋ว
เลขมงคล
สองมาสวยเลย
นะครับคุณลุงนภาสองเก้าสอง
เลขเดียวเลยนะดิ
ฮะ
คุณบุญหลา
ตอนนี้ไทยมุ่ง
ในที่สุด
ฮะ
มากมายค่ะอยู่บ้านเหล่าอุดมหลังบ้านน้องจาจาพารวยค่ะ
ก็สองเก้าสองนะครับ นะครับ
ใช่วันเปิดร้านอ่ะ
มีพิยุทธเป็นเจ้าของบ้านรจนา
ชัดมากสองเก้าสอง
ช่องข่าวไทยรัฐแล้วก็ทีมงานบรรลุอัปเดตน้องเจี๊ยบเจ้าของบ้าน
จุดแล้วนี่สองเก้าสองเหมือนกัน วันเปิดร้านวันพฤหัสอ่ะ
เพื่อนบัดดี้
เด้
เพื่อน
สอง
งาน
แหล่
เก้าสองจริงๆด้วย
โอ้ เลขทุกสั้นคือสองเก้าสองบ่คุณรจนา
ใช่ใช่สองเก้าสองแล้วก็สองสองด้วย
สองเก้าสองนะครับ
ซื้อลอตเตอรี่เด้อ
จ้า
ทุกคน นะครับสรุปแล้วเป็นเลขมงคลเป็นสองเก้าสองนะครับเนาะนะครับโศกลาภโศกหมาน
เยี่ยม จ้า
สาธุ
สุขุสุคนกันละกันครับ
กลับพร้อมจ้า
ลำลำรวยๆนะครับเนาะนะครับศรัทธามีบารมีเกิดสาธุสาธุ
สาธุ
สาธุปูญานะครับเนาะขอให้ลูกหลานนะครับเนาะนะครับมีโชคมีลาภสุขุสุคนกันละกันครับขอให้บุญบารมีปูญาศรีสุโธเจ้าญาศรีปทุมมานะครับ
สาธุสาธุค่ะ เฮงเฮงปังปัง
บ่ต้องหลายเบิ้ลพร้อมติ
โดนบันดาลให้ พ่อแม่พี่น้อง
เนี่ยเพื่อนแหล่ค่ะซื้อสีแดงนี่คือเพื่อนแหล่อันนี้รจนาอันนี้พี่เจี๊ยบ
ลูกหลานสุขุสุคนนะครับเนาะ ถือเลขถือหวยถูกรางวัลที่หนึ่ง
เจ้าของร้านพี่วาลี่นี่พี่ยุทธ
นะครับ จังไดกะ
สองเก้าสองจ้า โอ้
โอ้ยนะครับสอง้เก้าสองครับพี่น้อง
โอ ยหายแล้วมันหักยอดเอ้
เลขที่ออก
นะครับ
ย
เลขที่ออกใส่พัดลมเตี่ย
นะครับ
คือลม
โอ้เพิ่นหันหน้ามาทางพี่
ครับ
เพิ่นหันหน้ามาทางพี่จ้ะ
เพิ่นล้มแหมเพิ่นล้มน่ะ
เพิ่นหันหน้ามาหาหาต้นเพิ่นเพิ่นหันหน้ามาที่ต้นเพิ่นโอ้ยเหงื่อ
บอแบบอันนี้คานคานบ่ดีเลยหักคาน
เพิ่นว่าให้คำนี้ละลูกก่อน
เอ้าแต่ดูอย่างนี้เจ็ดหกเจ็ดแล้วนะนี่
ไหนอะพี่
ไม่ใช่แต่ดูฝั่งนี้
เจ็ดหกเจ็ดแล้วพี่วัด เจ็ดหกเจ็ดนะ
แต่ดูฝั่งนี้
แสดงเบอร์เบอร์หามงวดนี้
อ่ะ ปาดแสดงว่าศักดิ์สิทธิ์อีหลี
เพิ่นหมุนมาหาต้นเลย
ทวนเลยติ
ไล่จบปั๊บคืนหายเลยตัดเลย
เอ้า
จบแล้ว
จบเลย
ช่องมันนั่นสัญญาณนั่นเลย
อ๋อเห็นโอ๊ย
โอ้ยงาม
เอาฝนจะตกอีกแล้ววันนี้
เห็นหกสองหกว่ะพี่วัด
แมว
อ๋อพี่วัดเห็นหกสองหกค่ะกลับหัวลงน้ำเด้อพี่วัดว่า
อ้าว เออ
กลับหัวลงน้ำเพิ่นบอก พี่วันเห็นตัวใดก่อนพี่วัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง
พี่วันหันหน้ามาพี่เห็นตัวใด
เห็น สองเก้าสองเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เป็น
สองเก้าสองตอนนี้เปลี่ยนแปลงแล้วเนาะ
เอาเพิ่นบอกให้ตีลังกา
อะไรล่ะ
มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นค่ะ
สองหกสอง
มีการเปลี่ยนแปลงเลยค่ะเด้อ เป็นสองหกสองค่ะจากสองเก้าสองเป็นสองหกสอง
สองหก
ให้ครับ
ตีลังกา
อ๋อ
บอกอย่าลืมกลับ
กลับหัวลงน้ำแน่เด้อเพิ่นว่า
อย่าลืมกลับว่าคุณบอกว่าอย่าลืมกลับเด้อ
กลับคือไหล
กลับหัวลงน้ำแน่
กลับกลับเพิ่นว่า
มันเป็นหกไงสองหกสองหรือเจ็ดหกสอง
นั่นแหละหกสองหกเก้าเก้าเด้อเก้า
เจ็ดเก้าเจ็ดก็ได้เนาะเจ็ดเก้า
เก้าสองเจ็ด
หืมเปลี่ยนและบ่เอ้ยเปลี่ยนมาจากไหนก่อน
เก้าสองเจ็ด
เอาเลขตัวเก่าตอนนี้พี่ยุทธพี่ยุทธบอกว่าเจ็ดสองวันนั้นเนาะ เก้าสองเจ็ดแม่นบ่
นี่เพิ่นลมลงมา
เปลี่ยนแปลงเป็นเก้าสองเจ็ดบ่
เก้าสองเก้า ที่จริงคือเก้าสองเก้า
เก้าสองเจ็ด
เปลี่ยนเป็นพี่วันเห็นเป็นเก้าสองเจ็ดเพิ่นเปลี่ยนเพิ่นแปลงค่ะเพิ่นเปลี่ยน
ที่แตกต่างเก้าสองเก้า
เก้าสองเก้าเป็นเก้าสองเจ็ดเลขตัวเก่าอีกนิดนี่เนาะ
หกก็ได้
ป้าฝนก็เป็นใจฝนมาตกลงมาเลย
ค่ะ
ขนาดห้องบุ้ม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 ก็บ่ตกฝนตกแล้วก็เศร้าตกอีกฝน
เพิ่นตอนรับบ้านดุงอัปเดตเพิ่นอยากให้เฮ็ดคลิปให้เพิ่น อยากให้ ประชาชนมีโชคมีลาภ เลขตัวใดเนาะ
จ้ารอบแรก รอบสองคือมากราบปลาย
โอ้เพิ่นกลับหัวลงนี่เพิ่นว่าอย่าลืมกลับหัวลงเด้อเพิ่นว่า สองเก้าสองก็เป็นสองหกสองกลับหัวลงนํแต่พี่อ้วนเห็นเป็นสองเก้าเจ็ด
ว่าไปไพ่เบิ่งอยู่เป็นยังไงแล้ว
แก้วขอไพ่พาเขาไปเบิ่ง
สองเก้าเจ็ด
ก่อไผ่ย่างไป
เป็นนอนบ่หรอ ต้นบ่หรอ
ทั้งนี้ทั้งนี้แหวกอย่างนี้ดีกว่า น้องจาจากำลังแหวกเข้ามา นี่ค่ะเลขเห็นชัดๆเลยค่ะ
คิดดูอ่ะ สองหกสองมันมันมันลืม
ค่ะ
มันลืมถัง
สองเก้าสอง
ใช่ไหมครับ
สองหกสองกลับหัวลงเพิ่นว่ากลับหัวลง
ทำไมไม่ติดกล้อง
ให้กลับด้วย
เ
ก้าสองกลับเป็นหกสองนะ
ไม่
ปืนมันก็หลับตอนเขารอหลับเหมือนกัน
กลับหัวลงเด้อค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านถ่ายนี่น้องจาจาพารวยขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางช่อง YouTube แล้วก็ช็อตน้ำเด้อ
เพิ่มมาแรกเพิ่นพูดออก มือเลขออก
มือเลขออกค่อยมาเบิ่งอีกเทื่อนึง
มือเลขออก
นี่ค่ะแอดอุ้ยเพิ่นกำลังมาทำข่าวน้องจาจาก็ติดตามข่าวบ้านดุงอัปเดตน้ำเพิ่นค่ะ
สามเลย
หวีมือนี่มือที่สี่หวีจะเพิ่มมาจากหวีสาม
ฝนจะตกแล้ว
เฮ็ดให้แก้วลงท้ายลง
สามหวีหวีที่สี่ ว่าน่ะออกค่ะ
สะดุ้งอะไรก็เตรียมหมดแล้ว ที่ตักที่ตึกเตรียมหมดแล้ว
บอกเขาเจ้าเขาเจ้าฝันไม่ใช่สายแล้วฝัน
คือการดู
เพิ่นฟังว่าขบวนสีเขียวอยู่ก่อไผ่ ตีกลองปึ้งปึ้งแบบ เจ้าสิไปทางไหน
ผู้ใดฝันก็น้องเจี๊ยบ
สายว่ามี
อ๋อแม่สายเพิ่นฝัน
ก็เลยว่าแม่ไปเบิ่งอันจุดธูปอัน ไอ้ต้นกล้วยว่าซั่น
จ้า
เอาแม่บ่รู้บ่บ่รู้เออเพราะว่าสองสามคืนแรกแม่ฝันฝันว่าคนมาชุดเขียวอ่ะขบวนชุดเขียวเนี่ย
อ๋อ
จ้าสิไปใช้เป็นว่า
แห่ไปใส่
อ๋อ
เขาก็เลยว่าโอ้สงสัยมาลงตรงนี้มันว่า
โอ้
ขบวน
มีขบวน
ชุดเขียว
ชุดเขียวคล้ายๆแม่ตานี่เนาะ
ตั้ง
นางตานี่
ตั้งอยู่ต้นกอกอไผ่นี่
ไปแล้วนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะวันดูอัปเดตสวัสดีค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องไทยรัฐด้วย ท้ายที่น้องจาจาพารวยขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องรจนาเป็นแม่งาน
ไม่ไม่แล้วฝนก็มา สองเก้าสองนะจ๊ะอย่าลืม
สวัสดีค่ะ ค่ะ
กลับหัวแล้วสองหกสองด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ
แต่วงเล็บอย่าลืมเลขเวอร์
ขอบคุณค่ะเลขเบิ้ล
สองสองเก้าเก้า
ค่ะ อันนี้สิไปไสก่อไปไปบ้านผู้ใดก่อที่บ้านเนี่ย
ไปทำงานจ้า
บอเพิ่นให้ไปแนะนำบ้านไปบ้านผู้ใดบ้างหัน
ไปแล้วพอดีเมื่อแล้วยาแสงเจ้าของไปรถ
เป็นหยัง
มันขึ้นซื้อกันแต่อยู่กลางลำสุดยอดเลยยอดมัน
อยู่ไสอยู่บ้านเพิ่นบ่
ยาแสง
บ้านแม่แสง
จ้า
ค่ะ ติดตามตอนต่อไปค่ะ เพิ่นบอกว่ามีสิ่งปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอีกอีกบ้านหลังหนึ่งค่ะ เดี๋ยวน้องติดตาม
เจ้าเจ้าย่างไปเลย
น้องจาจาติดตติดตามผลงานชมต่อไปค่ะ เดี๋ยวน้องจาจาไปติดตามผลงานให้เนาะค่ะเนาะ ตอนนี้พี่ยุทธ ค่ะ ตอนนี้บ้านดุงอัปเดตก็ได้เดินทางกลับไปเรียบร้อยน้องจาจาก็มาเก็บรายละเอียดให้ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะเนาะเพิ่นเอาขันหามาถวาย เอาน้ำดื่ม แล้วก็เอาน้ำส้มมาถวายค่ะ แล้วก็จุดธูปบอกกล่าวแม่ตานี่ขออนุญาตถ่ายทำเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ธูปได้หันหลังกลับเด้อค่ะเด้อ หันหลังกลับ แต่น้องจาจาก็ ถ่ายให้เบิ่งเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะ ท้ายนี้ขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ